Deposit Photos Music.
สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ตัวถังตัวถังนะครับ ก็คือจะมีความหมายว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านสมหวังทุกประการนะครับร่ำรวย กิจการค้าขาย ดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ กระแสเนี่ย วันเฉลิมฉลองวันตรุษจีนเนี่ย นะครับ ก็จะมีอยู่3วันที่สำคัญนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก็จะมี วันจ่ายนะครับ แล้วก็มีวันไหว้ แล้วก็จะมีในเรื่องของวันเที่ยวนะครับ ซึ่งทั้ง3วันเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของ ภารกิจนะครับ อย่างวันจ่ายเนี่ยก็คือ จะเป็นวันที่เราทราบกันดีว่าจะเป็นวันที่ สรรหาในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ก็คือการซื้อของมาเซ่นไหว้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าที่ที่เรานับถือหรือ ถ้าทุกบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมี ในเรื่องเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนไทยเชื้อสายจีนก็ดี หรือว่าเป็นคนจีนเลยเนี่ย แต่คนจีนเนี่ยเขาก็จะไม่มี ศาลเจ้าที่เหมือนกับคนไทยเรานะครับ หรือศาลพระภูมิ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าตีจูเอียะนะครับ ถ้าใครเห็นเนี่ยทางซ้ายมือผมเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบจำลองของตีจูเอียะนะครับ ตีจูเอียะเนี่ย นะครับ ก็ คนจีนเนี่ยจะถือว่าเป็นในเรื่องของเทพแห่งพื้นดินนะครับ หรือคนไทยเราจะรู้จักกันดีในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะครับ การเซ่นไหว้ตีจูเอียะหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาเชื่อว่าจะช่วยให้ครอบครัวเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มีเรื่องของโชคลาภเงินทอง เงินไหลมาเทมานะครับ ดังนั้นเนี่ยวันจ่ายจะเป็นวันที่เขาสรรหาในเรื่องของเซ่นไหว้นะครับ ที่จะมาไหว้ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ โดยมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกซาแซครับ เนื้อสัตว์3อย่าง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของผลไม้3อย่างนะครับ วันต่อมาเนี่ยก็คือวันไหว้นะครับ เขาก็จะมีการไหว้เทพ นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็ทำให้กิจการทำมาค้าขึ้น ค้าขายดีนะครับ โดยมากเนี่ยเขาก็จะไหว้ช่วงเช้า นะครับ สำหรับช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็จะมีไหว้บรรพบุรุษกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยคนจีนก็ถือว่า เป็นการที่ลูกหลานเนี่ยแสดงในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ ความที่ ทำให้ มีในเรื่องของทุกวันนี้นะครับลูกหลานเชื่อว่าการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยจะช่วยให้ สิ่งที่เขามีดีอยู่แล้วเนี่ยให้เขามี สิ่งที่ดีๆเนี่ยยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนวันเที่ยวเนี่ย ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ การเที่ยวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวในตามสถานที่ อโคจรการเที่ยวของคนจีนเนี่ย คือการไปขอพร กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ นะครับ ตรงเนี้ย เขาก็จะมีเคล็ดว่าในวันเที่ยวเนี่ยหรือวันที่ช่วงในของตรุษจีนเนี่ย เขาห้ามพูดในเรื่องของ คำที่ไม่เป็นสิริมงคลหรือคำหยาบคายนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อว่าการที่เรา นะครับ แสดงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไหว้ในเรื่องของเทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษหรือการขอพร สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเนี่ย จะช่วยให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยในเรื่องของกิจการร้านค้าต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับ แล้วหลังเนี่ย จากวันตรุษจีนเนี่ยไม่นานเขาก็จะมีอีกวันหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เขาจะเรียกวัน ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือบางคนก็จะเรียกว่าไหว้เทพไฉจิงเอี้ยะนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าที่ ประทานในเรื่องทรัพย์สินของเงินทองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้กิจการร้านค้านะครับ โดยเฉพาะสายมูนะครับที่เป็นเชื้อสาย ไทยจีนเนี่ยนะครับหรือคนจีนล้วนๆเนี่ยเขาก็ จะนิยมไหว้กันแต่การไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ย เขาจะไหว้ช่วงกลางคืน นะครับ เพราะว่าเทพเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์นะครับแล้ว มาในเรื่องของการประทานพรให้ นะครับ แต่การ ไหว้เทพเจ้าไฉจิงเอี้ยะก็ดีหรือในเรื่องของ การไหว้ตรุษจีนก็ดีเคล็ดลับจะอยู่ตรงที่ว่า พอเราจุดธูปเทียนเนี่ยเขาก็จะมีการปักธูปสีแดงนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเทียนเนี่ยนะครับคือธูปเนี่ยเราก็จะปล่อยให้หมดไปแต่เทียนเนี่ย พอเราไหว้เสร็จต้องรีบดับทันทีนะครับเทียนยิ่งเหลือยาวมากเนี่ยก็ยิ่งดีนั่นหมายถึงว่า จะมีในเรื่องของเงินทองโชคลาภและทรัพย์สินเนี่ยเข้ามา ในวันนั้น นะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับ ผมก็เลยอยากจะบอก ใครที่ยังไม่เคยไหว้ในเรื่องของตรุษจีนนะครับทำกิจการแล้วยังไม่เคยไหว้ในเรื่องของตรุษจีนเนี่ย ให้ลองไหว้นะครับ แล้วเราจะพบว่าเราจะมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาเสริมในเรื่องของกิจการร้านค้าหรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผม ให้ลองแนะนำดูนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยผมก็ไหว้ทุกปี นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังที่เหมาะสมสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยและเหมาะสำหรับตรุษจีนเนี่ย ทางบ้านมนตาเราเนี่ยแนะนำในเรื่องของสี่จตุรเทพนะครับ สี่จตุรเทพเนี่ยนะครับจะเป็นเทพทั้งสี่นะครับของคนจีน ได้แก่ในเรื่องของมังกรนะครับ หงส์ นะครับ เต่าแล้วก็เสือนะครับ สี่จตุรเทพเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมาอยู่รวมกันเนี่ย ในรูปแบบของเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลเนี่ย จะช่วยให้ผู้ครอบครองเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นเป็นหยินหยางเนี่ยเขาก็จะถ้าเกิดมี สัตว์เทพทั้งสี่ชนิดเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน หยินหยางก็จะเปิดมาเป็นในเรื่องของฮกหลงนะครับหรือ เรียกว่ามังกรทองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้สิ่งดีๆเนี่ยไหลเข้ามานะครับตลอดปี67นี้นะครับ แล้วสี่ จตุรเทพเนี่ยด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของปราบเซียนนะครับปราบเซียนคือเครื่องรางแห่งการเสี่ยงโชค นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะได้ทั้งสองแบบเลย ปรับในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีขึ้นนะครับเรียกโชคลาภเงินทอง อีกด้านหนึ่งจะเป็นในเรื่องของเราสามารถที่จะ นำ นะครับหรือ อธิษฐานเพื่อเสี่ยงในเรื่องของ โชคนะครับ ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับสายมูรุ่นใหม่เนี่ย นะครับ ทางบ้านมนตาเราก็จะแนะนำในเรื่องของ แมวกวักนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ย คนจีนจะถือว่า แมวกวักเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับจะเชื่อว่าการมีแมวกวักเนี่ยจะเรียกในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ สิ่งดีๆถ้ายกมือขวาจะเรียกของเงินทองถ้าเรียกยกมือซ้ายเนี่ยจะเรียกของลูกค้าเข้าร้าน แต่ถ้ายกทั้งสองมือเนี่ยก็คือ เรียกในเรื่องเงินทองแล้วก็ในเรื่องของ ลูกค้านะครับ ให้เข้ามาภายในกิจการร้านค้าต่างๆนะครับ หรือเราจะเอาเป็นในเรื่องของตีจูเอียะก็ได้ครับ บางคนถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่จริงๆเนี่ย ใช้โมเดลแบบนี้ก็ได้ครับ สวยเปิดไฟได้ด้วยนะครับ อันนี้ สามารถที่จะเอาไปวางไว้ในชั้นในโต๊ะต่างๆได้นะครับ ตีจูเอียะเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยจะมีเทพที่เขาเรียกว่าเทพแห่งดินเนี่ยปกปักรักษาอยู่ ดังนั้นเนี่ยหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย จะช่วยเสริมในเรื่องสิ่งดีๆที่เข้ามาใน กิจการร้านค้านะครับ หรือจะเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาเรียกดารุมะ เป็นตุ๊กตาแห่งความหวังนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยชอบกันมากนะครับ คนจีนตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาละดารุมะเป็นของญี่ปุ่น มีคนจีนบางส่วนเริ่มนำดารุมะเข้ามาไว้ในกิจการร้านค้า เป็นตุ๊กตา ของการขอพรนะครับ หรือในเรื่องของตุ๊กตาแห่งความหวัง เพราะเขาเชื่อว่าการมีดารุมะเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่ของ ผู้ครอบครองเนี่ยดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีเนี่ยนะครับ บ้านมนตาเราเชื่อว่านะครับ วันนี้เราได้แนะนำสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งที่เป็นในเรื่องของสิริมงคลนะครับ ให้มาทราบกันนะครับ คราวนี้จะอยู่ที่เราล่ะค่ะว่าเราจะ เชื่อ หรือตามคำแนะนำหรือเปล่า ตรงนี้ก็คงต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ แต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งก็คือการที่เราทำนะครับ หรือเราขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่สมควรทำแล้วก็เป็นเรื่องในเรื่องของเราไม่ได้เสียอะไรเยอะแยะนะครับทำไป แล้วลองดูว่าผลนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านตอบกลับมาเนี่ยนะครับ จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีการพบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจริงไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของวันตรุษจีนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เราก็จะมาคุยกันนะครับ ในเรื่องที่บางคนเขาเรียกว่าสัมผัสที่6นะครับ หรือว่าในเรื่องของ Sixth Sense นะครับ หลายคนถามผมว่า Sixth Sense เนี่ยหรือสัมผัสที่6เนี่ยมันมีจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ